จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการนำแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่มาปรับใช้อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็เต็มพื้นที่ 20 อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่ปี 2563 นะคะโดยมีการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะตั้งแต่กระบวนการวางแผนจัดเตรียมทีมงานเตรียมพื้นที่วิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ชุมชนนะคะแล้วก็จะทำแผนพัฒนาการเกษตรของชุมชนนะคะได้มาซึ่งความต้องการของชุมชนมีการสนับสนุนองค์ความรู้สนับสนุนปัจจัยการผลิตนะคะแล้วก็ มีการบูรณาการในส่วนของงบประมาณแล้วก็แผนงานนะคะ โดยเป็นแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ขึ้นมานะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สำหรับรูปแบบการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดในรูปแบบ SMART ตำบล แก้จนด้วยเกษตรเชิงพื้นที่ 101 ของจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ขอยกกรณีตัวอย่างที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักแปลงใหญ่คำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งได้มีการลงพื้นที่ร่วมกันนะคะสำหรับหน่วยงานก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานเกษตรอำเภอร่วมกับบริษัทเบทาโกรและเครือข่ายนะคะได้ร่วมกันลงพื้นที่วิเคราะห์ชุมชนและดำเนินการต่างๆในชุมชน มีการวิเคราะห์ชุมชนจัดทำเวทีชุมชนร่วมกันซึ่งมีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะ
ครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพการเกษตรนะครับซึ่งประสบปัญหาเรื่องที่รายจ่ายสูงกว่ารายได้นะครับทำให้ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจในส่วนนี้เองทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับได้มีการวิเคราะห์พื้นที่ได้จัดเวทีชุมชนนะครับโดยใช้แนวทาง ที่จะหาอาชีพเสริมให้กับเกษตรกร ซึ่งคำพะอุงเองมีศักยภาพและมีเกษตรกรที่มีการปลูกผักเป็นรายได้เสริมอยู่แล้วทางสำนักงานเกษตรจังหวัดและสำนักงานเกษตรอำเภอเองได้ออกมาจัดทำเวทีชุมชนแล้วจัดตั้งกลุ่มผู้ปลูกผักโดยจัดจดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับใช้การตลาดนำการผลิตซึ่งมีการทำ MOU กันอยู่ตลอดนะครับก็คือบริษัทชิงวีทแล้วก็ทางโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะที่เราได้นำส่งซึ่งสามารถทำรายได้ให้เกษตรกรเป็นอาชีพเสริมได้อีกทั้งเราได้ประสานงานและร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายบูรณาการในเรื่องการผลิตผักที่ปลอดภัยนะครับอย่างเช่นสบพ.มาให้ความรู้นะครับแล้วก็มีการตรวจคุณภาพผักนะครับอาชีพเสริมในเรื่องการปลูกผักนั้นจะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภัตรามาลัยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอโพชัยค่ะวันนี้ก็จะได้มาพูดถึงขั้นตอนการทำงานโครงการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอโพชัยนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอโพชัยก็ได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ดังนี้ค่ะขั้นแรกก็จะเป็นขั้นของการเตรียมการนะคะการเตรียมการเราก็จะมีการ เตรียมทีมงานแต่งตั้งคณะทำงานระดับจังหวัดแล้วก็คณะทำงานระดับอำเภอเตรียมคัดเลือกพื้นที่นะคะแล้วก็จัดทำแผนปฏิบัติการลงพื้นที่นะคะแล้วก็ประสานกับหน่วยงานภาคีทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคท้องถิ่นนะคะค่ะต่อไปก็จะเป็นขั้นดำเนินการนะคะในขั้นดำเนินการเราก็จะมีการจัดเวทีชุมชนอยู่3ครั้งครั้งแรกก็จะเป็นการจัดทำแผนชุมชนเพื่อให้ชุมชนได้ทราบถึงบริบทและปัญหาของตนเองนะคะโดยใช้เครื่องมือ SWOT Analysis มาเป็นตัวช่วยในการค้นหาศักยภาพของชุมชนนะคะซึ่งผลที่ได้ในการจัดทำเวทีครั้งที่1เราก็ได้ทราบถึงปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำจะเป็นในเรื่องของสภาพดินที่มีความเสื่อมโทรมขาดการบำรุงปรับปรุงดินนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของกลางน้ำการรวบรวมผลผลิตการเพิ่มมูลค่าผลผลิตนะคะส่วนในเรื่องของปลายน้ำก็จะเป็นในเรื่องของการ แปรรูปผลผลิตนะคะค่ะหลังจากการจัดเวทีครั้งที่1นะคะเราก็จะได้ข้อสรุปเป็นโครงการนะคะ1โครงการระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ2โครงการสร้างโรงคัดบรรจุผักนะคะเพื่อเป็นการขยายโอกาสทางช่องทางการตลาดนะคะในเวทีที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพและเชื่อมโยงเครือข่ายของกลุ่มนะคะก็ได้มีการจัดทำเวทีโดยใช้เครื่องมือการแจกบัตรคำนะคะให้เกษตรกรสมาชิกกลุ่มได้เขียนบัตรคำในเรื่องของการเสนอความต้องการที่ตัวเองยังขาดนะคะค่ะก็จะได้ข้อสรุปที่ว่าเกษตรกรยังขาดความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการศัตรูพืชจากนั้นก็ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ดำเนินการ ถ่ายทอดความรู้นะคะร่วมกับกลุ่มอารักขาพืชนะคะในเรื่องของ การใช้สารชีวพันธุ์ในการกำจัดศัตรูพืชแล้วก็การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและการตรวจค่าวิเคราะห์ดินนะคะ ค่ะในการดำเนินการเวทีที่3นะคะก็จะเป็นการสรุปบทเรียนแล้วก็คืนข้อมูลสู่ชุมชนนะคะโดย จะมีการถอดบทเรียนในประเด็นที่ว่า จะดำเนินการอย่างไรให้ไปสู่ความยั่งยืนนะคะโดยมีการวิเคราะห์ทั้งด้านคนพื้นที่สินค้า ผลสรุปที่ได้ก็คือ ในด้านของคนสมาชิกกลุ่มมีความเข้มแข็งมีใจรักในการทำกิจกรรมการเกษตรในด้านการปลูกผักนะคะในด้านพื้นที่ เองเป็นพื้นที่ที่มี ถึงสภาพดินจะขาดการบำรุงก็สามารถนำองค์ความรู้มา พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงดินได้นะคะส่วนในด้านของ สินค้าก็พัฒนาสินค้ายกระดับสินค้าให้เข้าสู่มาตรฐานสินค้าเกษตร ได้รับใบรับรองมาตรฐาน GAP ค่ะ จากแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่นะคะ ที่นำมาใช้กับกลุ่มปลูกผักคำพะอุงนะคะเราก็ จะได้แผนพัฒนา การเกษตรของกลุ่มบรรจุเข้าในแผนพัฒนาการเกษตรตำบลเพื่อที่จะเป็น แนวทางในการพัฒนา ต่อไปนะคะร่วมกับหน่วยภาคหน่วยงานภาคีของภาคท้องถิ่นและก็ภาคเอกชนนะคะ ค่ะในการดำเนินงานปี 2564 นะคะก็ได้มีการจัดเวทีชุมชน ครั้งที่ 1 ไปแล้วนะคะโดยมีการวิเคราะห์ปัญหาที่เกษตรกรยังประสบอยู่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของดินแล้วก็เรื่องของ การจัดการศัตรูพืชค่ะ ข้อสรุปที่ได้ร่วมกันก็คือจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนปัจจัยการผลิตในเรื่องของปุ๋ยชีวภาพแล้วก็สารชีวพันธุ์หัวเชื้อราบิวเรียและเชื้อราไตโคเดอร์มานะคะเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับ เกษตรกรและเจ้าหน้าที่นะคะในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ต่อไปค่ะ
ครับสำหรับสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร TNV มาขับเคลื่อน งานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ตำบลคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานนะครับกล่าวคือว่าเราได้มีการ อบรมถ่ายทอดเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอและจังหวัด นะครับ ให้เข้าใจและ เข้าใจในการทำงานเป็นทิศทางเดียวกันนะครับและยึดเป้าหมายเดียวกันในการทำงาน รวมไปถึงมีการบูรณาการกับ หน่วยงานภาคเอกชนนะครับในการขับเคลื่อนนะครับ ประการที่2คือเราได้มีการ พบปะเยี่ยมเยียนเกษตรกรนะครับเพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะของเกษตรกร ในการจัดการกลุ่มนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ทางอำเภอและจังหวัด ลงไปติดตามและเยี่ยมเยียนพบปะเป็นระยะนะครับ ส่วนประการที่3ในเรื่องของการสนับสนุนนั้น กรมส่งเสริมการเกษตร และสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการสนับสนุน องค์ความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ ระดับอำเภอและจังหวัดรวมไปถึงสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน ขับเคลื่อนส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ครับสำหรับเรื่องการประเด็นการนิเทศงานนะครับทาง สำนักงานเกษตรจังหวัด นะครับได้ให้ความสำคัญเพราะว่าเป็นการให้ขวัญและกำลังใจเจ้าหน้าที่ในการทำงานนะครับรวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านก็ได้ใช้ ตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยเนี่ยเป็นจุดนำร่องในเรื่องของการทำ SMART ตำบลนะครับ แล้วก็ให้เป็นต้นแบบของอำเภอต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดและสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนะครับ ขอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเกษตรกรไว้ข้างหลังนะครับและจะเดินเคียงข้างเกษตรกรตลอดไปนะครับ ผมเชื่อว่าความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์นะครับเราสามารถแก้ไขได้นะครับและเราก็จะเดินเคียงข้างไปกับเกษตรกรตลอดไปนะครับ
สภาพความเป็นอยู่ก็จะเข้ามาเข้าร่วมโครงการนี่ก็คือตั้งผมเป็นเกษตรกรก็ มีการเฮ็ดมีไร่มันไร่อ้อยแล้วก็มี เฮ็ดนาพอสิ้นปีมาคือรายได้ก็เป็นรายปีไหมครับสิ้นปีมาก็ได้เงินมาเป็นก้อนนึงก็เกิดเที่ยวใส่มาก็ฮอดสิ้นปีสิเก็บผลผลิตอีกเงินตอนนั้นก็หมดไป มันสิหมุนอยู่จังซี่ตลอด พอดีมีหน่วยงานเพิ่นมาเฮ็ดอาชีพเสริมคือมีรายได้เสริมได้ คือปลูกผักนี่ผมก็เลยสนใจแล้วก็ ไปเบิ่งงานแล้วก็มี ไปพ้อ อาจารย์ท่านนึงที่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่น มีที่ปลูกอ้อย200ไร่ปลูกมัน150ไร่แต่เงินเพิ่นบ่เคยเหลือ พอดีเพิ่นแบ่งที่มา6ไร่มาปลูก เงินขายมันขายอ้อยเหลือหมดใส่แค่เงินใน6ไร่ ผมก็ว่าคิดว่าที่ผมมันหลายบ่หลายคือเพิ่นผมก็เคยจงไว้แค่2งานแต่แรกผมปลูกพริกปีนั้นก็ทำได้ถึงเดือนละ 20,000 ก็ผมก็ได้ชักชวนพรรคพวกเลยนะครับเริ่มเขาก็เริ่มตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาตอนแรกเขาเริ่มอยู่13 12 คน แต่ตอนนี้เขาที่เป็นสมาชิกอยู่ที่จดวิสาหกิจชุมชนนี่53ราย แต่มีเครือข่ายที่มาส่งผักกับกลุ่มของเรานี่ อยู่ที่105รายอยู่ ที่6ตำบล2อำเภอครับ เพราะว่าทำโครงการตรงนี้ผมมองยังไงเลยครับเงินในบัญชีของผม แต่ก่อนนี่มีแต่ไปถอนทุนนี่ มีแต่ไปฝากครับ <laughs> อันนี้คือความจริงครับถึง เดือนนี้บ่ได้ฝากก็คือเขาบ่ต้องเบิกเขาขายคือว่าเขาขายผักบ่ได้หลาย ถ้ามีเดือนมันได้หลายเขาก็ได้เขาฝากคือยอดเงินตรงเบิ่งยอดเงินบัญชีผมมันสิขยับขึ้นทุกเดือนเลยครับ
ตอนนี้ตลาดของเรามีทั้งหมดมันจะเป็น3ช่องทางคือ1โรงพยาบาลร้อยเอ็ดห้างสรรพสินค้าแล้วก็ชุมชนในชุมชนในตลาดทั่วไปอะค่ะยังตลาดหลักเลยคือของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนี่ยเขาจะรับสินค้า52รายการมันจะเป็นผักที่พร้อมปรุงอาหารให้โภชนาการให้คนป่วยอะค่ะ คือแต่ละคนเนี่ยรายได้เนี่ยจะได้ตามหน้างานที่ปฏิบัติงานจริงอะค่ะเราจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ อย่างของเพนเนี่ยมันจะมีค่าส่งเสริม ค่าจัดเรียงค่าประสานงานจะอยู่ที่ 47.5% บัญชีจะอยู่ที่ 25% คือหมายถึงว่าถ้าเกิดเราได้กำไร10,000ทางกลุ่มก็จะมีเงินเข้า 1,000 บาท มุมมองของความยั่งยืนของกลุ่มนะสำหรับพี่คิดว่าตราบใดที่เรายังปลูกผักได้อยู่เนี่ยพี่มองว่าถ้าเราผลิตได้ทำตามเงื่อนไขของเขาได้เนี่ยเราอยู่ได้ราคาเราก็เขาให้สูงสามารถอยู่ได้ค่ะโดยทั้งกลุ่มเลยยั่งยืนความยั่งยืนนี่น่าจะ 80% เพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้จริงๆนะสัก5 ปี 6 ปีเงี้ยเรายังอยู่ได้เลยสมาชิกเราตอนนี้คือเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งอะค่ะเขาจะเข้าใจง่ายให้ปลูกอะไรก็ปลูกตามที่เราวางแผนนะคะดูน่าเชื่อถือดูไปง่ายดูรู้สึกเหมือนเราไม่ต้องมาเครียดมากคือฤดูนี้คนนี้ปลูกที่นั่นนี่ก็คือปกติตามปลูกตามแผนนะคะมันไม่มีอะไรเสียหายเราก็โอเคก็น่าจะยั่งยืน
สำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดมีการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่เป็น SMART ตำบล แก้ปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งเราได้นำร่องกลุ่มต้นแบบที่ดำเนินการคือกลุ่มแปลงใหญ่ผักคำพะอุง อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเราเน้นการฝึกปฏิบัติเพื่อที่จะให้ บุคลากรมีการพัฒนา เราดำเนินการกับบุคลากรในจังหวัดร้อยเอ็ดทุกระดับเพื่อที่จะให้บุคลากรเหล่านั้นนำความรู้ที่ได้ไปปฏิบัติงาน ในพื้นที่ต่อไปโมเดลหรือขั้นตอนในการดำเนินการขั้นตอนที่1นะครับเป็นขั้นตอนเตรียมการเราคัดเลือกคนพื้นที่สินค้าขั้นตอนที่2นะครับวิเคราะห์ปัญหาและก็ความต้องการของชุมชนขั้นตอนที่3จัดทำแผนพัฒนาระหว่างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำขั้นตอนที่4บูรณาการแผนกับหน่วยงานภาคี ของจังหวัดร้อยเอ็ดขั้นตอนที่5เราก็ขยายเครือข่ายออกไป ให้ทั่วทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ทำให้จังหวัดร้อยเอ็ดขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรประสบผลสำเร็จและเจ้าหน้าที่ของเราทุกระดับมีการพัฒนาความรู้เพื่อที่จะนำไปขับเคลื่อนงานให้เกิดความสำเร็จด้วยดีครับ